สวัสดีครับ <laughs> อันนี้แม่น้ำปิงครับ วันนี้กลับมาเชียงใหม่ หลังจาก ลาพักยาวตั้งแต่วันศุกร์ที่แล้วครับ 7 วัน กลับไปพิจิตร พอดีทางรัฐบาลเขาประกาศเป็นวันหยุดเนาะวันที่ 19 20 พฤหัสศุกร์ก็เลยลาวันจันทร์ถึงวันพุธก็ไป กลับไปพิจิตรก็ไปเก็บกวาดบ้านไปทำความสะอาดแล้วก็ ไปเที่ยวครับเที่ยวนู่นเที่ยวนี่รอบๆใกล้ๆครับเพชรบูรณ์พิษณุโลกครับ ทั้งไปเที่ยววัดแล้วก็ไปเที่ยว ดอยเนาะ <laughs> มาอยู่เชียงใหม่ก็เจอแต่ดอย แต่ก็ไม่เบื่อครับ ก็ไม่เบื่อ ไปเขาค้อก็นักท่องเที่ยวก็ตอนนี้ที่เพชรบูรณ์ก็ที่เขาค้อก็คนก็ ทยอยไปเยอะครับเริ่มขึ้นไปเรื่อยๆ พอกลับมาเชียงใหม่ก็รถก็เยอะ <laughs> ที่พิษณุโลกก็ไปเที่ยว ที่วัดใหญ่ก็ไปไหว้หลวงพ่อพุทธชินราชแล้วก็ศาลสมเด็จพระนเรศวรครับ ซึ่งนักท่องเที่ยวก็ เหมือนกับว่า มากันทั่วครับ หลายๆที่ เกือบทั่วประเทศก็จะหลั่งไหลมากัน คงไม่เกินจริงอะครับที่วัดหลวงพ่อพุทธชินราชครับคนเยอะมากแน่น <laughs> มาขอพรหลวงพ่อเนาะ ตามความเชื่อ ครับของ พวกเราชาวพุทธนะครับก็หาสิ่งที่ยึดเหนี่ยวจิตใจนะครับ คนเราเดี๋ยวนี้มัน ความเจริญทางด้านวัตถุมันเยอะเนาะ พอมันเยอะก็ กลับกลายเป็นว่า ไม่ค่อยมีหลักอะไรยึดเหนี่ยว สุดท้ายก็ต้อง หันกลับไป พึ่ง สิ่งเหล่านี้ครับ ซึ่งก็ เป็นความเชื่อของแต่ละบุคคลเนาะ ก็ บางท่านอาจจะไม่เชื่อครับ <laughs> ก็หลากหลาย ความคิดหลากหลายมุมมอง ครับ วันนี้อยู่เชียงใหม่ก็ที่ริมแม่น้ำปิงก็อากาศ ก็ลมโชยนะครับลมโชยตลอดดูคลื่นน้ำครับ ลมโชยก็ เย็นค่อนข้างหนาวค่อนข้างไปทางหนาวเลยแต่ผมก็ใส่เสื้อ แขนสั้นก็ มานั่งโต้ลมหนาวสักหน่อย <laughs> มากินกาแฟครับ มากินกาแฟ วันนี้วันอาทิตย์ก็ว่าจะออก เลาะไปแถวข้างนอกสักหน่อย <laughs> ครับ ก็ ชีวิตคนเราก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็ ทำงาน หลังจากเลิกทำงานก็ พักผ่อน ก็หาเวลากินหาเวลาเที่ยวครับ ก็มีแค่นี้แหละ อายุก็ <laughs> คงไม่ถึง100สักคนอะครับ ถ้าใครถึงก็โชคดี แต่ก็ มันก็ไม่แน่อีกแหละ อาจจะไม่โชคดีก็ได้เพราะอาจจะอายุถึง100แต่ว่าเดินไปไหนไม่ได้ครับ นอนอาจจะนอนแบบติดเตียงอะไรเงี้ยก็อันนั้นก็ลำบาก ลำบากครับ ถือว่าโชคไม่ดีแล้ว <laughs> แต่ถ้าแข้งเข่าอะไรดีเนี่ย โรคภัยอะไรไม่มีเนี่ยถ้าอายุยืนเนี่ยก็ดีถือว่าโชคดีมีบุญมากครับ ก็ ทุกวันนี้ก็พยายามรักษาสุขภาพเนาะ กินอาหารที่เป็นประโยชน์ <laughs> พยายามจะนอนไม่ดึกครับพักผ่อนให้เพียงพอกินอาหารที่มีประโยชน์ ครับ ผักกินผักเยอะๆกินปลาเยอะๆครับ ก็จะทำให้ร่างกายเรา มีสุขภาพดี อย่างผมอายุตอนนี้ก็53 <laughs> กุมภานี้ก็54แต่ก็ โรคภัยอะไรยังไม่มีนะพวกความดันอะไรต่างๆที่ว่า โรคฮิตอะโรคยอดฮิตของคนไทยอะครับ ที่เขาเป็นกันอะ ผมก็ยังไม่ ก็โชคดี โชคดีก็ยังไม่มีครับ <laughs> เพราะว่า ผมจะเลือกกินเนาะ ก็ ชอบ ส่วนตัวก็ชอบกินผัก <laughs> ครับ ชอบกินผักแล้วก็ปลา สาเหตุที่ชอบกินปลาเพราะว่า พออายุเริ่มมากขึ้นเนี่ยฟัน <laughs> เรามันไม่ค่อยดีครับถ้ากินเนื้อกินหมูกินไก่อะไรเงี้ยมันก็จะไปติดฟันมันทำให้รำคาญเรื่องอะแล้วก็ ปลาเนี่ยมันเคี้ยวง่ายครับ มันเคี้ยวง่าย ก็ ไม่รู้ว่า เพื่อนๆคิดเหมือนผมเปล่านะครับ แล้ววันนี้ วันอาทิตย์ก็พรุ่งนี้ก็วันจันทร์ก็เริ่มกลับมาทำงานอีกแล้ว งานประจำซึ่งทำมา30กว่าปี ก็เป็นสิ่งที่คุ้นเคยแล้วก็ มันก็ธรรมดาไปแล้วเนาะ รับราชการมาก็30กว่าปีหน่อยๆก็ เจอ ผ่าน อะไรมาเยอะเนาะครับ ทั้งงานทั้งคน อารมณ์คน ผ่านร้อนผ่านหนาวมาก็เลยเฉยๆกับเรื่องเหล่านี้ ครับ ก็ สำหรับวันนี้ก็ ไม่มีอะไรมาก มาทักทายเพื่อนๆครับ ตอนแรกว่าจะไลฟ์สดแต่ ไม่เอาดีกว่า <laughs> มานั่งบันทึกเทปแล้วก็มากินกาแฟแล้วก็คุยกันเล็กๆน้อยๆเนาะ สำหรับวันนี้ก็ คิดว่าคงพอเท่านี้อะครับ ก็ ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่รับชมนะครับ ก็ฝากความคิดถึงไปถึงเพื่อนๆทุกท่าน ทั้ง ที่อยู่เมืองไทยแล้วก็ อยู่ต่างประเทศครับ ขอให้โชคดีมีความสุข <laughs> โชคดีมีความสุขทุกท่านนะครับ โรคภัยอย่าได้มาเบียดเบียนนะครับ ครอบครัวมีความสุขนะครับ ชีวิตการงานก็ดีนะครับ ก็ ขอให้โชคดี โชคดีทุกท่าน เฮงๆรวยๆนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย